มันตามมาจากนี่
ตามมาอีกเหรอ หุยณชามันตามมาอีกแล้วอะ วิ่งมาเร็วมากโอ้โหพื้นสั่น
ใช่ป่ะ
รถของคนอื่นก็สั่น
สั่นใช่ไหม
รถคนอื่นสั่นนะ
สั่นสั่นสั่น เออมีทีเล็กจริงๆด้วยนะชา ทีเล็กมันมาอยู่ที่กระจกเราทำไมอ่ะ เออรถไฟฟ้าปล่อยพลังไปแล้วนะครับ โอ้ย จริงด้วยสำเร็จภารกิจตามหาไอติมสไปเดอร์แมนอ่ามือออกเร็ว
แล้วซามาแล้วค่ะ
อ่าณชาเดี๋ยวเราจะไปซื้อไอติมแพนด้ากันใช่ไหม แล้วก็ไอติมสไปเดอร์แมนด้วยไปฝากเพื่อนๆนะโอเควันนี้เรานั่งรถไฟฟ้าคันใหม่นะครับณชาถอยรถไฟฟ้ามาใหม่ใช่ไหมเออนี่ นี่นี่นี่ดูนี่วิววิวเดี๋ยวเราจะนี่ตอนนี้เราก็อยู่อยู่ใกล้ๆทุ่งนากับทุ่งน้ำ <laughs> เดี๋ยวต้องไปขับไปเซเว่นนะครับนี่ เอาละ นี่ครับเขาบอกว่ามีแบตอยู่ทั้งหมด ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เราจะไปถึงไหมนะชา เราจะไปถึงไหมคะ <laughs> ไม่ถึงใช่ไหม อยากกินแล้วเหรอ ไอ้โอ้ดูดิเขาทิ้งขยะอะไรกันเลอะขนาดนี้เนี่ย โอ้ขยะเต็มเลยอ่ะ เนี่ยมีแมคโครมามาขุดขยะด้วยทุกคนดู โอ้ขยะมันเยอะแมคโครเลยมาช่วยขุดไง เห็นปะ โอ้มีรถแมคโครด้วยมาช่วยขุดขยะนะครับ เอาครับเรากำลังมุ่งหน้าไปหาไอติมแพนด้าครับ กับไอติมสไปเดอร์แมนที่เซเว่น <laughs> นี่นะครับเด็กๆอย่าเอาตัวอย่างนะครับมาทิ้งขยะแบบนี้ไม่ดีนะครับเห็นไหมรกเลอะเทอะหมดเลย
คนอาจารย์คนไหนที่นิสัยไม่ดีไม่รู้เลย
ไม่รู้หรอกเขาแอบทิ้งเราก็ไม่รู้หรอก
ก็แอบมาทิ้งเหรอ
ใช่เขาแอบมาทิ้งค่ะลูก อ่าฮ่าระหว่างรอไปดูไอติมนะครับก็มาดูคลิปณชาในรถไปด้วยนะนี่ นี่ณชาไปไหนณชาไปไหน
ไปถึงไอติม
ไม่เนี่ยเนี่ยในในคลิปณชาไปไหนคะ ไม่รู้ใช่ไหมไปเล่นสไลเดอร์อันใหญ่ใช่ไหม นี่ใกล้ถึงร้านเซเว่นยังใกล้ถึงเซเว่นยัง
แล้ว
ยังเหรองั้นงั้นดูงั้นดูคลิปณชาเราก่อนนะ
ไม่
ถึงยังณชาถึงยัง
ถึงแล้วเขาให้เธอ
ไหนถึงอยู่ตรงไหนอะ
นี่ไง
อยู่นั่นเหรอ
เนี่ยใช่อยู่ตรงนี้
โอเค ไหนโอ้จริงด้วยอยู่ตรงนั้นอ่ะเดี๋ยวเราจะเข้าเซเว่นนี้กันนะครับ ไปไหนเซเว่นพาไปกินนะพาไปไปเร็วไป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  นะครับนี่ครับเซเว่นนะครับเดี๋ยวไปดูว่ามีไอติมแพนด้าใช่ไหมเจ้าแพนด้าใช่ไหม แพนด้ากับอะไรนะ สไปเดอร์แมนอ่ะโอเคโอเคบาย อยู่ไหนอยู่ไหน ไหนมีหรือเปล่า มีหรือเปล่า หืเจอหรือยัง ไหนอ่ะ ไหนไอติมไหนไหนดูสิ ไหนนะไอติมแพนด้านะเฮ้ยณชาณชาณชาไอติมนี้มันทำหน้ายังไงอะเนี่ยดูดิตลกอ่ะนี่ ทุกคนดูตัวนี้มันทำไง ไอติมลูกนี้มันทำหน้า ฉีกปากตัวเองทำไม <laughs> เอาไหมอันนี้ไหม ไม่เอาเหรอเอาไหน
จะเอาเพนด้านั้นเห็นแล้ว
โอ้ไอติมแพนด้าเนี่ยเหรอ อันนี้เหรอคะ โอ้ มาแล้วไอติมแพนด้าแล้วอะต่อไปหาไอติมสไปเดอร์แมนต่อมีป่ะ ไหนอันนี้เหรอ
ไม่ใช่
นี่นี่มันน้ำแข็ง <laughs> ไหนนะสไปเดอร์แมนอยู่ไหนนะเฮ้ยนั่นไงใช่เปล่า ใช่เปล่าสไปเดอร์แมนเปล่า
ใช่
เย้ได้แล้วไหนเปิดสิเปิดสิ เอ๊ะเปิดไม่ออก เฮ้ยจริงด้วยเอ้ยเอ้ยเอ้ย จริงด้วยสำเร็จภารกิจตามหาไอติมสไปเดอร์แมนอ่ามือออกเร็วนี่มือนี่มือเออเออ ได้ไอติมมายัง ได้ไอติมมายัง ได้มาแล้วเย้ไหนดูสิไอติมอยู่ไหนเย้ ไป กลับบ้านดีกว่าไปกินที่บ้านโอเคไหม
เป็นลูกหิมะ
เออไปไปไป
แต่ละลาย
เฮ้ยแล้วชากับแม่ได้ได้ไอติมแล้วใช่ไหมเออไอติมไปกินที่บ้านนะโอเค
ก่อนที่มันละลายเราต้องกิน
อืม ต้องกินก่อนใช่ไหม เฮ้ยแต่ทำไมรถมันสั่นๆนะนะชา
อุ้ยรถสั่นหรือเปล่า
รถมันสั่นน่ะใช่ป่ะ
รถของคนอื่นก็สั่น
สั่นใช่ไหม
รถคนอื่นสั่นไหม
สั่นสั่นสั่น เฮ้ยมีทีเล็กจริงๆด้วยนะชา ทีเล็กมันมาอยู่ที่กระจกเราทำไมอ่ะ เออ อยู่ที่กระจกเราอ่ะเห็นเปล่า
อยากกินไอติม
มันอยากกินไอติมใช่ไหมเพราะว่าแล้วไปซื้อไอติมสไปเดอร์แมนกับแพนด้ามานะ ทีเล็กมันตามมากินถึงรถเลยอ่ะมันอยากกินด้วยใช่ไหม นี่ไงนี่ไงมันคำรามเสียงดังอยู่ข้างกระจกเราเนี่ยเห็นเปล่า
แต่เพิ่งเพิ่ง
ทำไมทำไม
แต่เพิ่งไร้ถึงบ้านก่อน
ถึงบ้านก่อนนะ จังหวะนี้นะเราไปกันก่อนไหมไปก่อนไหมไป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 
ไปกันก่อนเร็ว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  อุ้ยพ่อมีไดโนเสาร์วิ่งตามเรามาด้วยอะ
เหรอ
มันตามมาถึงนี่เลยพ่อขับรถเร็วๆใช่
จริงเหรอ ใช่เหรอนะชาไดโนเสาร์ตามมาจริงเปล่าแม่นะชาดูสิ
ณชาดูสิลูก
ไม่ตามมาจริง
นี่นั่นไงทีเล็กไงวิ่งมาใหญ่เลย
เฮ้ย มันมันดูไกลเรามองไม่เห็นมองเห็นตัวเล็ก
โอ้เล็กใช่ไหมอ่ะแสดงว่าพ่อขับเร็วแล้วใช่ไหม
อ๋อ
โอ้ เราต้องรีบกลับบ้านนะเดี๋ยวมันตามมาถึงบ้านเราทำไงอ่ะ นั่นนะสิ
มันหิวไอติมแน่ๆเลยนะชาไอติมมาไง
เนี่ยมัน
ตามมาถึงนี่เลยอะ
ตาม มันตามมากินไอติมเห็นไหมล่ะ
เอาพ่อขับรถเร็วๆนะ
โอเคโอเค
อุ้ยอุ้ยไดโนเสาร์ตามมาไม่หยุดเลยอะ
หมดอ่ะ ไอติมไม่หมด
ยังตามมาอยู่เลยพ่อ
เราต้องรีบไปบ้านแล้วล่ะโอ
เอาละโอ้
้ ย
ไกลแล้วไกลแล้วมันหายไปแล้ว เราน่าจะหนีพ้นกันแล้วนะณชาว่าหนีพ้นหรือยัง ยังไม่พ้นอีกเหรอ เขาต้องขับเร็วกว่านี้หรือเปล่า
ไม่ไม่ได้แล้วเหรอชน
วาย เอาละ ไอติมณชาปลอดภัยหรือยังนะ
มันตามมาถึงนี่
ตามมาอีกเหรอ อุ้ยณชามันตามมาอีกแล้วอะ วิ่งมาเร็วมากโอ้ยพื้นสั่นสะเทือนไปหมดเลยอะ โอ้มันไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อยเลยนะ ทำยังไงดีล่ะน้องณชา
ไปเรารีบไปดีกว่าไปไปไป
เมื่อไหร่มันจะเหนื่อย
นั่นน่ะสิเมื่อไหร่มันจะเหนื่อยเนี่ยถ้าเป็นณชาเหนื่อยหรือยัง
เหนื่อยแล้ว
ฮะ รถมันส่งสัญญาณอะไรนะชา
ส่งส่งสัญญาณว่าตัวทีเล็ก
ส่งสัญญาณว่าเจอทีเล็กใช่ไหม โอ้โหพอว่าแล้วไง มันอยู่ตรงไหนอะพ่อยังไม่เห็นเลย
ไม่ดูสิ
โอ้ยช่วยหาเลยนะถ้าเจอแล้วบอกพ่อด้วยนะ โอ้ยนะชาทีเล็กมันมาดักหน้าแล้วอะ มาดักหน้ารถเราแล้วนะชาทำยังไงดีอะ ฮะ
รถคันอื่นด้วย
ฮะ ทำยังไงดีอะ
คนอื่นที่จะรัก
ฮะ
ถ้าคนมันจะกิน มันจะกินไอติมคน
ใช่ทำยังไงดีอะคะเราเรามีอะไรไปสู้กับมันได้บ้างอะ เรามีรถไฟฟ้าใช่ไหมเรามีไฟฟ้าช็อตมันได้ไหม โอ้สามารถมันตัวเล็กได้นะไฟฟ้าโอเคไหมเดี๋ยวพ่อเดี๋ยวพ่อลองเปิดดูก่อนที่เรามีพลังงานเท่าไหร่ โอ้โหยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เองอะเดี๋ยวพ่อไปชาร์จก่อนดีกว่าโอเคไหม
เดี๋ยวเราจะต้องมาเติม พลังงานที่ตู้ อี วี Station แล้วต้องเอาไฟไปชาร์จแบตมันซะหน่อยนะเนี่ย รถเราสู้ไม่ได้แล้วนะ
อ๋อพลังงานเรา เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วพ่อไปชาร์จมาเมื่อกี้ เอานะพ่อยิงแล้วนะ เออรถไฟฟ้าปล่อยพลังไปแล้วนะครับ โอ้โห เอากินไปเลยรถไฟฟ้าปล่อยพลังได้ เย้ไดโนเสาร์เหลือตัวนิดเดียวแล้วใช่ไหมเย้ นี่เห็นไหม พ่อจับมันไว้ในกระเป๋าเสื้อพ่อเห็นไหม เอ๊ เดี๋ยวพ่อเก็บก่อนนะหนึ่งสองสาม ทีนี้มันไม่ออกอาละวาดแล้วมันไม่มาแย่งกินไอติมณชาแล้วใช่ไหม ใช่ไหมไปเราไปกินไอติมกันดีกว่านะอ่านี่ไงไดโนเสาร์ที่เราจับมาเมื่อกี้นะเอามามันติกินติมด้วยใช่ไหมณชา ไหนณชาไอติมณชาไหนคะ โอ้ยโอ้ยโอ้โหพลังเยอะมาก <laughs> โอ้โหพลังเยอะพลังเยอะ อ่ะณชาจะกินไอติมไหน อะไร อะไรอะไรตัวอะไรตัวอะไร เออชาจะกินแพนด้านะงั้นเดี๋ยวให้ให้เจ้าทีเล็กอ่ะ กินสไปเดอร์แมนแทนแล้วกันนะ นี่เมื่อกี้ที่เราจับมาใช่ไหมตัวนี้ป่ะที่มันตามรถเรามานะชาใช่ไหมเออจับมาเป็นหุ่นตุ๊กตุนตุ๊กตาไปเลย
อ้าวต้องเอาช้อนตัก
เฮ้ยโอ้โห ละลายเลยเห็นไหมโอ้โหเจ้าทีเจ้าทีเล็กมาขวางทางเราเลยกินช้าละลายแต่ไม่เป็นไรกินได้ไหมกินได้ไหม กินได้นี่อ่าทีเล็ก กินสไปเดอร์แมนไปเลย โอเคงั้นคลิปนี้ไปเท่านี้นะบ๊ายบา
บ๊ายบายอย่าลืม
ย อย่าลืม
กดไลค์กดแชร์
กดแชร์
คลิปน้องณชาด้วยนะคะถ้าถูกใจกัน
โอเคบ๊ายบา
บ๊ายบายสวัสดีค่ะทุก
ย
สวัสดีค่ะ
คน